สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับฟิล์มอีกแล้ว วันนี้ก็ มีของสอง จะเรียกไง สองอย่างเป็นกลุ่มนะคะ ก็เริ่มจากกลุ่มแรกเลย ที่จะบอกว่า นี่ซื้อมาจากโรงเรียน ที่บอกว่าจะมาให้ดู นะคะ คิตตี้โคนนะคะ คิตตี้โคน ก็เหมือนกันแหละที่บอกว่าเขาจะมีของแถมให้ด้วย นี่ เห็นไหม จะมีเป็นพวงกุญแจนะคะ ตอนนี้จะไม่เป็นไอ้ก็อุปกรณ์แล้วนะ จะเป็น พวงกุญแจอย่างเดียว เรามาเปิดดูกันเลย อันนี้ต้องกล่องขอโทษด้วยนะคะ ซื้อตั้งแต่ตอนเที่ยงอะค่ะ เพราะว่า มัน <coughs> แบนไปหมดแล้ว แกะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นโคนไอติมสองรสนี่เลยเอามาให้นะคะ เนี่ย เขาบอกไว้แล้ว นี่ค่ะ มิ้วบวกช็อกโกแลตนะคะ ข้างในนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ดู จะมีให้ สองรสแบบนี้ นี่นะคะ สองรสแบบนี้ มีรสนมกับรสช็อกโกแลต ก็ เฮ้ย เราได้เป็นพวงมาลัยรูป ไอติม มีถ้วยไอติมด้วยเห็นไหม ขนมเป็นไอติม อันนี้ก็พวงกุญแจเป็นไอติมนะคะ นี่น่ารักมากเลย ก็จบไปแล้วนะคะ ของอย่างที่สองนะ อันนี้เย็นเฉียบเลยเพราะว่าแช่ตู้เย็นนะคะ มาอันแรกถุงอันนี้กันเลยนะคะ พอดีว่าวันนี้ไปสำเพ็งมา แล้วก็ หาซื้อสกุชชี่นะคะ มา ว่าจะได้ จะซื้อจัมโบ้แต่ไม่มี ได้เป็นอันเล็กๆแทนนะคะ เป็นเหมือน พวงกุญแจ อย่างนี้เลยนะคะ <coughs> แล้วก็ วันนี้เป็น วัน กินเจเนาะ แต่ว่าคนเยอะมากเลย เอามาดูแรกอันนี้แล้วกันนะคะ เป็น แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็น กุชชี่ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็จะเป็นคนหน้ายิ้ม ไม่ขึ้นตัวเลย ขึ้นสโลว์นิดเดียว เดี๋ยวแกะให้ดู ชิ้นแรกนะคะ จบไปแล้ว มาถึงชิ้นที่สอง เป็นนี้ อันนี้เป็นขนมปัง ธรรมดาเลยนะคะ หน้าเป็นนี้เหมือนกัน อันนี้แบบปังชิ้นแบบว่าเหมือนมีความสุขมากกว่า ก็อันนี้ นี่ ก็จะโรยนิดเดียว ก็ เป็นมันจะมีพวงกุญแจ อันนี้ก็มีพวงกุญแจนะคะ นี่ ก็จะโดนเดียวนะ เลือดหน่อยนะ ก็มาอันที่สาม อันนี้จะเละหน่อยนะ เพราะว่า เปิดไปเปิดมาแล้ว อันนี้แอบดูแค่อันเดียวเอง เปิดไปเปิดมามัน ขาดเลยนะคะ ก็เลยติดอย่างนี้ นี่ มีพวงกุญแจด้วย อันนี้แกะให้ดู อันนี้เราจะเอาไปฝากเพื่อนนะ เราแกะให้ดูก่อน เพราะว่าเราแกะหลายรอบแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกัน แต่ไม่มีผัก มีแค่ เนื้ออย่างเดียว เห็นไหม ก็ อันนี้เหมือนเป็นโลอะค่ะ โล ก็จะมีพวงกุญแจเหมือนกัน โล ฮิราคุมะ เป็นรูปหมีนะคะ เป็นฮิราคุมะ ไม่สโลนะ แต่นิ่ม นิ่มมากเลย มันเหมือนอันบางๆอะ ไม่สโลนะ แต่นิ่ม ที่จริงเราจะเอาเนี้ยไปให้เพื่อน แต่ว่าเพื่อนเขาบอกขอสั่งมีหน้า เราก็เลยเราสั่งมีหน้าแบบนี้มาให้เลย ว่า แฮมเบอร์เกอร์เราก็มี2อันไง แล้ววันนี้เราก็แบบว่า ให้เพื่อนอันหนึ่งไปก็ได้ แล้วก็มาดู อันที่ ค่ะ ก็คือ ยาโลคุราคุมะเหมือนกัน เป็นสีเขียว อันนี้สีชมพูนะ เป็นสีเขียว มีพวงกุญแจเหมือนกัน ทุกอันจะมีพวงกุญแจ ก็อันที่3 สีนี้เราชอบมาก เป็น ยำโลราคุมะสีฟ้านะคะ มีพวงกุญแจเหมือนกัน ไม่ขึ้นสโลแต่มันนิ่ม อันนี้เหมือนกันไม่ขึ้นสโล นะ อันนี้ชอบมากเลย อันนี้จะเป็น2ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ของ กุชชี่ แล้วก็มีอีก2ชิ้นนะคะ แล้วแต่ เอ้ย ลืมเปิดให้ดูเลย อันนี้ลืมเปิดนะ ลืมเปิดให้ดูเลยนะคะ เขาบอกว่าจะมีกลิ่นด้วย กลิ่นหอมมาก มัน เฮ้ย มันเหมือนเยลลี่อะ แบบว่า อะไรสักอย่างอะหอมมาก อันนี้ซื้อจากสำเพ็งนะ เห็นอันนี้ซื้ออยู่ร้านเดียวนะคะ แล้วก็ สีเขียวนะ สีเขียว น่าจะมีกลิ่นเหมือนกันกับสีชมพูมั้ง ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เป็นกลิ่น เดียวกันกับสีชมพูเลย นี่
กูบอกจะไปใส่ เดี๋ยว
น่ารักมาก
น้ำนะ
เห็นไหมบอกแล้วไม่ขึ้น slow แต่ว่ามัน
เดี๋ยวลอย ลอยมาครับ
นุ่มแต่ถ้าเกิดกลมๆอย่างนี้ค่ะ มันจะ
ไม่กินก็ใส่
ขึ้น slow
มันนอนสมเลย
อันนี้ขึ้น slow นิดเดียวนะ อันนี้ก็เหมือนกันขึ้น slow นิดเดียว นี่ก็เหมือนกันนะคะ นิดเดียวเองขึ้น slow นิดเดียว อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ขึ้นเลยเพราะว่ามันนุ่ม นุ่มแต่ว่าไม่ได้นุ่มมากนะ อันนี้นุ่มกว่า เราขึ้น slow นิดเดียวเอง กลิ่นหอมมาก ก็มาดูอัน นี้กันเลย เราซื้อมา3อันนะ ที่จริงมันมีรูปแมวด้วยแหละ สีเขียวนะ แต่เราไม่เอา ก็เลย พอแล้วนะคะ มาดูสีฟ้าจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ สีนี้เราชอบมากเลย เราชอบสีฟ้านะ นี่ สี ไม่ขึ้นสโลว์อ่ะ ไม่ขึ้นสโลว์ด้วย แต่นุ่มมาก แล้วมาดูอันนี้ นี่ สกุชชี่ แพนด้า คือสโลนะ เดี๋ยวขอดมกลิ่น อันนี้มันเหมือนขนมปังไหมนะไม่รู้ แต่ว่าสามแบบแยมโรน่ะ จะหอมกว่านะ เห็นไหม เห็นไหมอะ มันขึ้นสโลว์อะ อันนี้เราชอบมากเลย เราซื้อมา2อัน อันนี้มันมีติดโบด้วยนะ ติดโบแดงก็มี เห็นไหม ขึ้นสโล โอเค แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายแล้ว มันมีโบสีแดง เอ้ย สีชมพูนะคะ แล้วมีโบสีแดงด้วยแต่เราไม่ได้ซื้อมา อันนี้ที่เราเหมือนกันแหละ อันนี้ ไม่ว่าอันนี้นิ่มกว่านะ เราจะแกะให้ดู กินเนียนๆนะคะ หอมมากแล้ว ไม่ค่อยหอมนะคะ ยังไม่ได้ดมกลิ่นเลย แต่กลิ่นเลย เหมือนอันนี้เลย แต่ว่าอันนี้จะกลิ่นไม่แรงนะคะ อันนี้เหมือนกัน นะ อันนี้ ยังไม่ได้ดมเลย ไม่รู้อ่ะ มาอีกสองอันสุดท้ายเลย ก็คือ อันนี้ wristband นะคะ อันนี้ของพ่อ สีเหลืองของพ่อเรานะ แล้วก็ สีเนี้ย